คิดว่าเราจะหวังอะไรได้บ้างกับไมค์ USB Condenser ที่มีราคาไม่ถึง 1,000 บาทบ้างครับ คือผมมาคิดไว้ก่อนเลยนะฮะว่าไอ้ไมค์ที่มีราคาถูกๆเนี่ยครับปกติแล้วมันน่าจะจัดการ noise ได้ไม่ดีนะครับเนื้อเสียงน่าจะไม่อิ่ม แล้วก็อาจจะมี character ที่ไม่เหมาะสมกับการทำงานในห้องผมก็ได้นะฮะ ฉะนั้นผมตอนแรกเนี่ยคือไม่ได้หวังอะไรเลยกับไมค์ตัวนี้เท่าไหร่นะฮะคือกะว่ามันเป็นไมค์ที่ราคาถูกแหละเอามาอยู่ในตลาดก็น่าจะมีคนที่ต้องการไมค์ที่ราคาย่อมเยาอย่างนี้ไปใช้บ้างนะครับ แต่ว่ารู้อะไรไหมฮะ กล่องที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับเป็นแค่กล่องเปล่าๆและเสียงที่ทุกคนกำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากไมค์ตัว FIFINE K69 ไมค์ราคาไม่ถึง 1,000 บาทที่ผมพูดถึงอยู่ตัวนี้ครับ ยังจำกันได้ไหมครับที่ผมเคยพูดถึงว่าทำไมผมถึงไม่สามารถใช้ไมค์ดีๆในห้องของผมได้เพราะว่าห้องของผมเนี่ยมันเป็นห้องที่เอาไว้ใช้พักผ่อนนะครับเป็นห้องนอนเป็นหลักนะครับที่ดัดแปลงมุมมุมนึงเพื่อที่จะสามารถทำงานได้เท่านั้นเองนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยข้างนอกเนี่ยฝนตกอยู่นะครับระหว่างที่กำลังอัดคลิปนี้เลยนะฮะถ้าหากว่าเป็นไมค์แพงๆที่มีความไวเสียงสูงๆ ทุกคนก็จะได้ยินเสียงฝนนะครับเสียงหน้าต่างกระแทกบุ้งปังบุ้งปังนะฮะเสียงเม็ดฝนที่กระทบกับเพดานคอนโดของผมนะฮะเข้ามาในไมค์นะครับฉะนั้นผมก็เลยอยากจะทดสอบดูนะครับว่าถ้าหากว่าผมใช้ตัว FIFINE K69 ตัวนี้เนี่ยในสภาพแวดล้อมที่แย่ๆหน่อยนะครับเทียบกันกับตัว FIFINE K670 ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ผมใช้อัดคลิปอยู่ทุกๆวันนะฮะ ใครเห็นคลิปผมบ่อยๆก็จะรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันก็จะแฮงอยู่ตรงนี้ เป็นปกตินะครับสิ่งที่แตกต่างตัวนี้เนี่ยมันก็คือเรื่องของตัว พอร์ตนะที่ตัว 670 เนี่ยเขาสามารถถอดสายได้แต่ว่าตัวนี้มัน built-in สายมานะครับแล้วก็ไม่มีในเรื่องของไฟสถานะ ถ้าใครดูคลิปของผมบ่อยๆจะเห็นว่าไฟของตัวไมโครโฟนผมเนี่ย ตัว 670 เนี่ยมันจะแสดงเป็นสีฟ้าเรืองๆอยู่นะครับให้รู้ว่าตอนนี้มันเสียบไฟอยู่นะพร้อมที่จะทำงานนะครับ อีกเรื่องก็คือมันจะไม่มีช่องเสียบหูฟังเห็นไหมครับก็จะไม่สามารถที่จะเสียบหูฟังแล้วก็ฟังเสียงเราที่พูดเข้าไปทางไมค์ได้เลยนะครับต้องผ่านโปรแกรมอื่นๆก่อนซึ่งมันก็จะ เรียกว่าไม่ได้ยินเสียงเราแบบ ซ้อนกันกับเสียงเราเป๊ะซึ่งพอเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะเอาไปร้องเพลงนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าทำงานในลักษณะแบบเดียวกับผมอย่างเงี้ยคือนั่งอยู่กับโต๊ะอย่างนี้นะฮะแล้วก็อัดเสียงอัดคลิปหรือว่าจะใช้ในการประชุมเนื้อเสียงประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเหมือนกันนะครับในราคาแค่นี้นะฮะ ก็ตัดในเรื่องของฟังก์ชันการแสดงไฟสถานะออกไป <laughs> อะไรอย่างนี้ไม่มีตัวหูฟังมอนิเตอร์นะฮะเอาไว้เป็น input รับเสียงเข้าอย่างเดียวก็โอเคประมาณหนึ่งนะครับด้วยความที่เขาออกแบบเป็นไมค์ที่สามารถใช้งานได้แบบ universal นะครับเขาก็ มีรูน็อตนะฮะเป็นรูมาตรฐานแบบนี้เพื่อที่จะเอาไปใส่กับตัวขาตั้งไมค์แบบเนี้ยผมเอาไปใส่แทนที่ตัว K670 เลยนะครับก็สามารถใส่ได้ด้วยเหมือนกันนะฮะในกล่องของเขานะครับจะมีขาตั้งตัวเล็กมาให้ตัวหนึ่งเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ นี่ยังไม่ได้แกะนะครับปึ๊บเป็นขาตั้งจิ๋วแบบนี้ นี่ นะฮะขาตั้ง3ขานะครับแล้วก็มีเดือยเนี่ยมาตรฐานสำหรับตัวไมค์เนี่ยฮะเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าต้องการจะตั้งไมค์บนโต๊ะนะครับเราก็กางขาอย่างนี้นะฮะแล้วก็เอาไมค์เนี่ยมาหมุนเข้ากับตัวเดือยตรงนี้แล้วก็ตั้งบนโต๊ะแทนเดี๋ยวผมจะลองถอดไมค์นะครับมาเสียบกับขาตั้งที่เขาแถมมาดูนะฮะว่าถ้าหากว่าผมเอามาตั้งบนโต๊ะเนื้อเสียงจะยังเหมือนเดิมไหมแล้วเราจะต้องระวังอะไรบ้างถ้าหากว่าเราตั้งไมค์บนโต๊ะนะครับ โอเคฮะตอนนี้ใส่ขาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมาหน้าตาเป็นประมาณแบบนี้ ตัวขานะฮะสามารถปรับระดับได้นะถ้าหากว่าผม ปลดล็อกตรงนี้มันจะสามารถปรับนะฮะมุมก้มเงยของไมค์ได้เดี๋ยวผมจะวางไมค์บนโต๊ะก่อนนะครับ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ไมค์ก็จะอยู่ห่างจากระยะปากผมนะครับประมาณ1ฟุตนะฮะถ้าหากว่าดูจากกล้องใหญ่นะครับนี่มันอยู่ตรงนี้เห็นไหม ทีนี้ผมก็จะหันองศาไมค์นะครับให้รับกับปากผมนะครับ ตึง ประมาณอย่างนี้นะฮะ การที่เราปรับตัวไมค์นะครับให้มันหันตรงกับปากเราเนี่ยตัวไมค์ Condenser ตัวนี้นะครับเป็นไมค์ที่รับเสียงในแบบ cardioid นะฮะหมายความว่ามันรับเสียงทางเดียวฉะนั้นเมื่อปากของผมมันตรงกับไมค์มันจะทำให้รับเสียงนะฮะได้อิ่มมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นตอนนี้เมื่อปากตรงแล้วนะครับเสียงเป็นยังไงบ้างเหมือนกับเมื่อกี้นี้หรือเปล่าที่แขวนอยู่นะฮะพอระวังไมค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีสิ่งที่ต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราไม่ได้แขวนไมค์ไว้ลอยๆแบบนี้เนี่ย เวลาที่เราต้องการจะพิมพ์นะฮะหรือว่าทำอะไรบนโต๊ะก็แล้วแต่มันอาจจะมีโอกาสที่ทำให้เสียงเนี่ยมันกระแทกเข้าไมค์ได้ดูนะฮะ เห็นไหมฮะซึ่งถ้าหากว่าแขวนอยู่แบบนี้นะฮะโดยที่ไอ้ขามันไม่ได้อยู่กับโต๊ะมากเนี่ย ไอ้เสียงที่มันกระทงกระแทกแบบนี้เนี่ยมันจะไม่เข้าไปในไมค์แต่ถ้าหากว่าเรานั่งประชุมอยู่เฉยๆเนี่ยมืออาจจะไม่ได้แบบจับไมค์มากนะฮะเลื่อนเมาส์คลิกไปคลิกมา คลิกไปคลิกมา น่าจะพอได้ยินเสียงเมาส์เบาๆอยู่บ้างนะครับแต่เมาส์ของผมเนี่ยมันเป็นแบบ ไม่มีเสียงนะฮะฉะนั้น เสียงมันอาจจะเข้าน้อยกว่านะครับนี่นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเสียงคีย์บอร์ดเนี่ยแม้ว่าจะเป็นแบบ เสียงเงียบนะฮะก็ยังมีเสียงเข้าไปอยู่นะครับ ประมาณอย่างนี้แต่ถ้าหากว่ามีอะไรกระแทกโต๊ะ เข้าแน่นอนนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากว่าต้องการจะตั้งไมค์ไว้บนขาตั้งแล้วก็บนโต๊ะของเรานะครับถ้าอยากจะเลี่ยงก็อาจจะต้องไปหา ขาตัวบูมไมค์นะฮะแบบนี้มาใช้ตัว K669 เนี่ยนะครับน้ำหนักเขาอยู่ที่600 กรัมนะครับฉะนั้นเราก็สามารถ ใช้งานตัวขาตั้งไมค์บูมทั่วไปเนี่ยมาใช้กับเขาได้นะเหมือนอย่างที่ผมเอาสวมแทนที่ตัว K670 ไปเลยนะก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เสียงเป็นยังไงนะครับ คุณภาพใช้ได้หรือเปล่านะฮะก็ผมก็ได้ทำให้ทุกคนได้ดูกันไปแล้วนะครับ ในสภาพแวดล้อมการทำงานในห้องผมแบบนี้นะครับ ทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วว่า K669 เนี่ยเขาให้เนื้อเสียงที่เป็นยังไงนะครับ ถ้าว่าใครอยากจะหาไมค์สักตัวหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะอัปเกรดคุณภาพเสียงนะครับให้มีคุณภาพที่เหนือกว่าไมค์ที่ built-in ในแล็ปท็อปนะฮะหรือว่าไมค์ที่ built-in ในเว็บแคมตัว K669 อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งให้กับทุกคนก็ได้นะครับในราคาย่อมเยามากๆนะฮะ990 บาทเอง โอเคฮะ คลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ